สวัสดีครับผมใครๆก็เข้าครัววันนี้ มาพบกับอาหารเม็กซิกันนะครับผมวันนี้ที่ผมจะทำนะครับเป็น เครื่องจิ้มนะครับตัวคลาสสิกของอาหารเม็กซิกันคุณผู้ชมอาจจะรู้จักซาลซ่าไปแล้ว แต่ตัวนี้นะครับถ้าเป็น แฟนๆอาหารเม็กซิกันเนี่ยผมว่าไม่น่าพลาดเลยนะครับกับกัวคาโมเล่หรือกัวคาโมแล้วแต่คนจะเรียกนะครับส่วนผสมมีดังนี้เลยครับ โอเคครับผมอย่างแรกนะครับเรามี Avocado คุณผู้ชมนี้ผมใช้ Avocado ที่ค่อนข้างสุกนะครับเรา เขาเรียกว่าไงเราเดี๋ยวเมนูนี้เราจะเอามาปั่นนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆถ้า Avocado แข็งเกินไปเนี่ยนอกจากจะไม่หอมแล้วเนื้อมันก็จะกระด้างด้วยนะครับดังนั้นเราใช้แบบสุกนะครับอันนี้เป็นเมนูที่เหมาะในการเลือกใช้ Avocado ที่ เรียกว่าอะไรอ่ะคือถ้ามันสุกมากเนี่ยเขาก็จะขายราคาค่อนข้างถูกอ่ะเพราะเก็บไว้นานกว่านั้นเขาจะใช้ไม่ได้แล้วนะฮะเมนูนี้ ก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลดต้นทุนของ Avocado ได้เพราะปกติมันแพง ต่อไปเป็นมะเขือเทศนะครับผมใช้มะเขือเทศแบบเขาเรียกว่า table tomato ครับคือมะเขือเทศกินสดนะครับมันก็จะมีรสชาติมี รสสัมผัสที่นุ่มที่แน่นนะครับแล้วก็จี๊ดจ๊าดอร่อยดีนะครับมะนาวนะครับมะนาวเขียวบ้านเราเนี่ยนะครับอาหารเม็กซิกันเขาใช้มะนาวเขียวนะครับจะได้มีกลิ่นในแบบฉบับของเขานะครับแล้วก็มีผักชี <laughs> อาจจะงงเฮ้ยอาหารเม็กซิกันด้วยเหรอแน่นอนคุณผู้ชมเนี่ยแหละเด็ดมากผมชอบตรงนี้แหละ หอมนะครับเป็นหอมหัวใหญ่อันนี้ผมหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กเตรียมมานะครับคุณผู้ชมผมจะบอกว่าตัวนี้มันเป็น choice นะคุณผู้ชมถ้าอยากให้รสจัดมีกลิ่นหอมมากๆหน่อยคุณผู้ชมใช้หอมแดงก็ได้นะครับหรือหอมแขกก็ได้เบามานิดนึงนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะทำให้ทุกๆคนทานได้ง่ายๆก็เลยใช้เป็นหอมใหญ่ไปเลยนะครับผมมีปาปริก้านะครับพริกปาปริก้าแล้วก็มียี่หร่าป่นนะครับยี่หร่าหรือว่าคูมินนั่นเองนะครับผมเพิ่มความหอมเพิ่มกลิ่นนะครับในแบบฉบับของเขาโอเค มาเริ่มกันเลยคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราจะมาเริ่มกันที่ Avocado ก่อนเลยนะครับจริงๆผมไม่แน่ใจนะรู้สึกว่าผมจะเคยแนะนำการจัดการกับ Avocado แล้วตั้งแต่การหั่นมันออกมาอะไรนะฮะแต่ก็ทำให้ดูใหม่แล้วกันง่ายๆคุณผู้ชม Avocado นะครับอย่างที่บอกเราก็ เลือกลูกที่ค่อนข้างสุกนิดนึงในการทำกัวคาโมเล่นะครับแล้วเราก็เอามีดบรรจงนาบลงไปแล้วกดเบาๆนะครับอย่าแรงมากเผื่อมีดคุณผู้ชมคมเวอร์เดี๋ยวมันจะเข้ามือ มันจะมีเม็ดใหญ่ๆอยู่ข้างในนะฮะมันก็จะไปโดนเม็ดพอดีแล้วเราก็ใช้วิธี เนี่ยครับค่อยๆพลิก ลูดลูดลูดแล้วก็กดมันจะไป วนอยู่ตรงแกนเจ้าเม็ดเขาพอดีนะฮะพอวนกลับมารอบหนึ่งแล้วปุ๊บ เราก็บิดครับ นี่ออกมาเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมนะครับง่ายๆแล้วกัวคาโมเล่เนี่ย มันง่ายฮะเราจะเอาไปปั่นอยู่แล้วแล้วก็ ช้อนปาดหนอมเลยคุณผู้ชม ฟืดอย่างนี้เลยเห็นไหมคุณผู้ชมพอมันสุกมันก็ออกง่ายฟึบ ออกให้หมด นะครับผม เอาลงไปก่อน แบบนี้ ผมขูดออกมาให้หมดฮะนี่ให้คุณผู้ชมดู นะเอาให้เกลี้ยงแล้วก็ขูดเยอะๆเนี่ยระวังหน่อยเพราะข้างในเปลือกเขาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันงอมเกินไปมันจะเป็น ทรายๆหน่อยมันจะเสียอรรถรสในการทานนะมันเคี้ยวแล้วมันแกรกๆมันจะไม่ work อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้วิธีเอาเม็ดออกคุณผู้ชมใช้ตรงเขาเรียกว่าไงสันมีด ไม่ใช่สันสิตรง ส้นมีด <laughs> เรียกส้นแล้วกันเปาะมาอย่างนี้แล้วบิด อย่างเงี้ยให้มันออกมาง่ายนิดเดียวคุณผู้ชมแต่ระวังมือนะฮะ โอเค เช่นกัน ฟืด นี่เลย นะครับ เป็น เมนูที่อร่อยง่ายสไตล์เม็กซิกันอะโวคาโดเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากคุณผู้ชมมันเป็นเขาเรียกว่าไขมันพืชนะครับที่เป็นไขมันที่เขาเรียกว่าอะไรได้รับฉายาว่าเป็นไขมันที่บริสุทธิ์ไขมันที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เราปลูกเยอะมากในแถบพวกแอฟริกา เป็นสินค้าส่งออกของพวกเขาเลยทีเดียวอันนี้ผมกระเตาะเอาไว้ละ โอเคแล้วก็ลงเลย โอเคครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นผมก็ เตรียม มะเขือเทศต่อเลยนะครับ ผมจะหั่นเป็นชิ้นเต๋านะฮะแล้ว ก็หยาบๆไม่ต้องอะไรมากคุณผู้ชมเอาเม็ดออก เหมือนเดิมปกติตามสไตล์ที่เราหั่นกันตลอดนะฮะผมก็จะหั่นอยู่สไตล์นี้ที่คุณผู้ชมเคยถ้าติดตามก็จะได้เห็นนะครับอันนี้ไม่ต้องเอาสวยมากแต่นี้เราโอเคด้วยความเคยชินก็หั่นเป็นชิ้นเต๋ามันตักใช้ง่ายดี นะครับ ในสูตรนี้เนี่ยผมใช้มะเขือเทศประมาณลูกหนึ่งก่อนอาจจะไม่ถึงด้วยคุณผู้ชมผมทยอยใส่แล้วค่อยๆชิมรสดู นะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปมันไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือกลิ่นแล้วรสที่ต้องนำคืออะโวคาโดไม่ใช่มะเขือเทศนะฮะถ้ารสมะเขือยิ่งถ้ามันได้มะเขือเทศรสจัดมาคุณผู้ชมเอ้ย มันจะ ขโมยซีนกันสุดๆเลยนะ เท่านี้แหละเดี๋ยวพวกผักชงผักชีมะนาวอะไรเราก็ทยอยหั่นบีบชิมรสเอานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับใน Food Processor หรือว่าเครื่องปั่นอเนกประสงค์นะฮะเครื่องปั่นเตรียมอาหารนะคุณผู้ชมมีจะสะดวกมากหรือถ้าไม่มีก็ สับๆบดๆแต่ผมแนะนำให้ใช้แบบพวกเครื่องปั่นเล็กๆจะดีกว่านะครับมันจะได้เนียนด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะปั่นตัว อะโวคาโดให้เขา เป็นครีมนิดนึงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผสมส่วนอย่างอื่นตามลงไปนะครับอันนี้ผมค่อนข้างสะดวก ทีเดียว ไอ้ มันดีเหมือนกันนะ โอเค เห็นไหมมันเป็นครีมมาหลังจากนั้นเราก็จะใส่ มะเขือเทศลงไปหน่อย ครับ โอเคหอมหัวใหญ่นิดนึง โอเค นิดนึงพอ โอเคให้มันพอมีกลิ่นมีรส ผมไม่ค่อยถนัดไอ้เจ้านี้เท่าไหร่ ผมจะเริ่มปรุงรสนะครับง่ายๆเลยการปรุงรสของเรานะครับเกลือครับฟืดเอาให้ มี ที่ขาดไม่ได้นะครับน้ำมะนาว การ ฟืดเข้าให้ คือน้ำมะนาวเนี่ยนะครับนอกจากจะให้รสเปรี้ยวแล้วมันยังช่วยให้เจ้า Avocado เนี่ยไม่คล้ำเร็วจนเกินไปด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ผมจะบอกว่านอกจากน้ำมะนาวแล้วนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้รสเปรี้ยวแล้วก็ออก มีความเป็นเม็กซิกันจ๋านะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าในสูตรแต่ว่าจริงๆจริงๆมันก็ควรมีนะนั่นคือทาบาสโกคุณผู้ชม อย่าเยอะมากคุณผู้ชมเพราะทาบาสโกนอกจากเปรี้ยวแล้วฉุนแรงมากนะครับโอเคผม ปั่นต่อมันก็ผสมกันไปเลย Yeah. Yeah, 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 yeah. โอเคพอแล้วครับ ชิมให้ได้รสอย่างที่ต้องการแล้วแต่คุณผู้ชมเลยจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเสิร์ฟพร้อมกับแผ่นนาโชกัน โอเคครับคุณผู้ชมกัวคาโมเล่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักลงถ้วยเลย นะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมนี่เป็นอะไรที่แบบ มันดูโอ้ยง่ายๆแค่มาปั่นนะแต่คุณผู้ชมไปซื้อเขากินนะที่ร้านนะ เฉพาะกัวคาโมเล่โอเคก็อาจจะแถมพวกนาโชให้ด้วยนาโชคุณผู้ชมก็ซื้อตามซูเปอร์ก็ได้แต่ว่า เมนูนี้ถ้าคุณผู้ชมสั่งที่ร้านอ่ะ เกือบ200นะครับทำเป็นเล่นไป นะครับดังนั้นถ้าอยากทานจริงๆผมแนะนำว่าไปซูเปอร์ซื้ออะโวคาโดเอามาทำสูตรนี้ใช้ได้เลยคุณผู้ชมเราเอาไปปรับรสเราเองอร่อยมาก นี่ผมจะทำให้มันดูแบบ หยาบนิดนึงคุณผู้ชม นี่แหละครับกัวคาโมเล่อาหารมันจะดูแบบเหมือนอาหารเด็กนิดหน่อยนะครับแล้ววิธีเสิร์ฟคุณผู้ชม ผมมี แผ่นนาโชนะครับ เสิร์ฟคู่กันไปเลยนะครับอร่อยวันนี้ไม่มีอีกแล้วคุณผู้ชมนี่ผมกินโชว์ แค่นี้เอง